สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC วันนี้ยายวาดพาออกมาเที่ยวทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ออกมาชมบรรยากาศพี่น้องชมบรรยากาศ บรรยากาศหน้าแม่ยายวาดเนาะค่ะเนาะ ยายวาดพาออกมาเบิ่งหน้าน้องชายค่ะ น้องชายน้องชายมาเป็นหน้าเจ้าของหน้าเจ้าของอยู่ฝากหวยทั้งพุ่น อันนี้คือหน้า น้องชายเฮ็ดกับน้องไผ่เฮ็ด ยายวาดออกมาถ่ายคลิป อยู่ฝั่งห้วยสิมีเด็กน้อย เล่นบั้งไฟกันพี่น้อง ยายวาดออกมาถ่ายทุ่งนาบรรยากาศสดชื่นเนาะยามแลงค่ะพี่น้อง เขากำลังงามพี่น้องเอ้ยเขากำลังงาม สวยค่ะสวย บนรถแดนพาน บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง ยายวาดพามาชมพามาชมข้าว ทุ่งนาข้าวเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงสวยงามค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเพื่อนๆมาชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ทุ่งนาฟ้ากว้างพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาเอิญ ทุ่งนาฟ้ากว้าง สวยงามสวยงามค่ะพี่น้อง สวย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 บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ยายวาดออกมาถ่ายค่ะยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ทุ่งนาทุ่งนาค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศด้วยค่ะเด้อ FC ทุกท่านทุกคนออกมาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ อยู่ฝั่งห้วยทางพุ่นเล็กน้อย มาลุ่ม กันเข้ามาเล่นเข้ามาจุดบั้งไฟพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิพายางไปเบิ่งเด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้องเอ้ย ออกมาเล่นหน้าน้องชายค่ะพี่น้อง ออกมาทุ่งนาออกมาทุ่งนามาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศตอนแรงๆค่ะพี่น้อง ทุ่งนาฟ้ากว้าง พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยข่อยแหน่งามบ่ บรรยากาศเด้อค่ะเด้อให้ชมบรรยากาศค่ะ เฮาอยู่ในกทมเฮาบ่ค่อยได้ชมบรรยากาศ ธรรมชาติบริสุทธิ์ทุ่งนา ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามสวยงาม หน้าเขากำลังเขียวพี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงาม มองสุดลูกหูลูกตาทางพุ่น ทางดำนะคะนะถนนดำ อันนี้คือนาที่น้องชายทำหน้าน้องชายหน้าน้องสาว นายาวาดอยู่ฝั่งฝากทางพุ่นพี่น้อง ทิวใหม่ขามทิวใหม่ไปฟังทางพุ่น อยู่คนละฝั่งกันเนาะค่ะเนาะ ชมพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้า ทุ่งนาเขาเขียวขจี ทุ่งนาฟ้ากว้าง บรรยากาศดีขนาดเลย ท้องฟ้าสวยงามค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงาม ข้าวก็กำลังขึ้นเขียวคับทุ่งนาเลย สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม ข้าวนาหว่านค่ะพี่น้อง ข้าวนาหว่าน ข้าวนาหว่านค่ะ ไม่ใช่ข้าวนาดำเนาะค่ะเนาะ อ้าว ขึ้นแล้วพี่น้อง จวดจวดจวด ทางพุ้นก็จวดจวด จุดบั้งไฟ จุดบั้งไฟ จวดจวดจวด หั่น ทางพุ้นพี่น้องเล่นบั้งไฟกันก็มี <laughs> อยู่ฝั่งห้วย ฝั่งดอนพ่อใหญ่ปู่ พากันมาจุดบั้งไฟพี่น้องพอ ยายวาดพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศทุ่งนา ข้าวเต็มไปด้วยข้าวงามค่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยงาม สวยงาม สวยงาม ทุ่งนา ทุ่งนา นี่นาน้องชายค่ะ ในบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวยงามอีหลี ฝั่งห้วยเด้อน่ะพี่ ฝั่งห้วยพี่น้อง เด็กน้อยจุดบั้งไฟกัน จุดบั้งไฟกันค่ะ แต่ว่าออนซอนแต่ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย สมงามคักงามแน่แท้ ชมค่ะชม ชมพี่น้องเอ้ย ตะเว็นตกดิน พระอาทิตย์ตกดินเด้อค่ะเด้อ พระอาทิตย์ตกดิน งามหลาย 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 พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะพี่น้อง ทุ่งนาฟ้ากว้าง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด บรรยากาศต่างจังหวัด งามหลาย งามหลาย ได้บรรยากาศค่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังขึ้น กำลังงาม สวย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  ร่มรื่น ร่มรื่น เย็นตา สบายใจ บรรยากาศได้ บรรยากาศได้ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม ท้องฟ้าก็สวยงาม พามาชมทุ่ง พาพี่น้องชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง ชมทุ่ง ข้าวกำลังเขียวงามพี่น้อง ข้าวกำลังขึ้น ข้าวกำลังขึ้น ชมค่ะ ชม ข้าวนาหว่านค่ะพี่น้อง สวยคักบ่ น้องชายกับน้องสะใภ้เป็นคนเฮ็ดค่ะพี่น้อง ข้าวงาม ข้าวงาม ขึ้นอย่างงามเลย สวยจริงๆ สวยจริงๆ ข้าวนาหว่านค่ะ ข้าวนาหว่าน พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคน ยายวาดขอลงคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ทุกการรับชมกราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคน ยายวาดขอลงคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดติดตาม กดติดไลค์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จุดบั้งไฟก็ได้ ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ